จากที่ท่านเล่า ท่านไปสู้กับมอนสเตอร์ที่อยู่ในป่าต้องห้ามจนได้รับบาดเจ็บหนัก และเผ่าบาบาเรียนก็มาช่วยท่านไว้ ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ เอิม งั้นแสดงว่าท่านก็ไม่ใช่ผีใช่ไหมครับ ที่นายสลบไปนานเพราะแบบนี้นี่เอง ยังเหมือนเดิมเลยนะ เลขาธิการชิวาวะ ฮือ ผมดีใจจริงๆนะครับที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ว่าแต่เด็กคนนั้นเป็นใครหรอครับ หน้าตาดูคล้ายท่านมากเลย หรือว่าเด็กคนนี้เกิดจากกับสตรีในเผ่าบาบาเรียนงั้นหรอ ไม่ใช่อย่างที่นายคิดหรอก เธอหน้าตาคล้ายฉัน เพราะเรามีสายเลือดเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน แต่ก็ไม่ใช่แบบที่เราคิด เริ่มอยากจะรู้แล้วสิ ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ ฝากดูแลเด็กคนนี้ทีได้ไหม เธอชื่อโพเมเรียน แล้วก็ช่วยสอนบทเรียนพื้นฐานให้เธอด้วยล่ะ ไว้ใจได้เลยครับ ไม่ได้รับคำสั่งจากนายท่านมานานแล้วนั่นเนี่ย ว่าแต่ที่นายดูแลเมืองอันเดอร์ด็อกคนเดียวมันไม่หนักไปหรือไง ถ้าอยากได้คนช่วยนายไปหาซินดี้เวนดี้ก็ได้นะ ซินดี้เวนดี้ ท่านหมายถึงอาชญากรที่ท่านปล่อยตัวไปเพราะว่าทำข้อเสนอไว้ใช่ไหมครับ ท่านรองกงสุล แล้วผมจะไปหาตัวเธอที่ไหนหรอครับ นายจำตอนที่ฉันให้ทองจำนวนสิบล้านกับเด็กในเมืองได้ไหม จำได้ครับ เด็กขายดอกไม้ที่ชื่อจูดี้ ซินดี้ไม่มีผู้สนับสนุน แล้วก็ไม่มีเงินติดตัว ทำให้เข้าถึงตัวเธอได้ง่ายมาก ตอนนี้เธอต้องอยู่กับเด็กที่ชื่อจูดี้แน่นอน แต่ถ้าเธอไม่ยอมร่วมมือด้วย นายก็บอกไปเลยว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ เธอติดค้างฉัน เพราะงั้นเธอต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้ว เข้าใจแล้วครับ ว่าแต่ท่านรองกงสุล แล้วเมื่อไหร่ท่านจะกลับมาล่ะครับ ไว้ฉันจัดการทุกเรื่องเรียบร้อยก่อน รวมถึงสัญญาที่ให้ไว้กับไอเย็น วิธีที่เร็วที่สุดใช้รักษาปานมรณะให้อายุน คือใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากตระกูลควอวาดิสเพียงหยดเดียวเท่านั้น มีเคราด้วยแฮะ ช่วยช่วยผมด้วยท่านรองกงสุล งั้นเป้าหมายเราก็ชัดเจนแล้ว ต้องไปยังถิ่นของตระกูลบาทหลวงควอวาดิส เอ๊ะ ฟุบ สินค้าทุกอย่างต้องผ่านการตรวจสอบก่อนเข้าไป ท่านโจเซฟ ที่ดูแลร้านค้าขายน้ำมันในชั้นแรกนี้เอง ท่านขนอะไรมางั้นหรอ ก็อย่างที่เขียนในใบอนุญาตเลยครับ ทั้งหมดคือน้ำมันน่ะ ถ้างั้นผมขอตรวจก่อน ผมเข้าออกที่นี่มาหลายครั้งแล้ว ยังจำเป็นต้องตรวจอีกหรอครับ พวกชนชั้นสูงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ เปิดถังไหนดีนะ ขอตรวจถังนี้แล้วกัน ทำไมต้องเป็นถังนั้นด้วยนะ เอิม ปกติดีครับ ผ่านได้ครับ ฟู ขอต้อนรับสู่นครศักดิ์สิทธิ์เมกะ ออกมาเถอะ ปลอดภัยแล้วล่ะ ผมพาเข้ามาในนครเมกะตามที่ตกลงกันแล้วนะ ผมไปได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เคี้ยวหมีใหญ่ตามสัญญา ข ขอบคุณครับ ไม่อยากจะเชื่อ เขาทนกลั้นหายใจอยู่ในน้ำมันได้นานถึงสองชั่วโมงเลยรึ หรือว่าเขาจะไม่ใช่มนุษย์กันนะ นานแล้วสินะที่ไม่ได้ทนกลั้นหายใจในน้ำนานๆแบบนี้ ก็ตั้งแต่ตอนที่ทนอยู่ในแม่น้ำสติ๊กกว่าเจ็ดนาทีแล้วมั้ง แต่อย่างน้อยก็ลักลอบเข้ามาในเขตแดนของอควาดิสได้สำเร็จ นครเมกะ เป็นเมืองหลวงของตระกูลอควาดิสที่มีประชากรอาศัยอยู่กว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน ตามกฎศาสนา ตัณหากับกิเลสถือเป็นสิ่งต้องห้าม พลเมืองทุกคนต่างก็ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด แม้ว่าจะเจอเหรียญทองตกอยู่ตามพื้นก็ตาม พวกเขาก็เลือกที่จะไม่สนและเดินผ่านมันไป เท่าที่จำได้ ถ้าระฆังในหอดัง ทุกคนต้องหยุดทุกอย่างที่ทำแล้วเริ่มสวดภาวนา แต่งตัวแบบนั้นทนไหวกันหรอ ไม่อึดอัดหรือไง เชื้อแบคทีเรียจากโรคปานมรณะที่เราสกัดมาจากเลือด เหงื่อแล้วก็น้ำตาของอายุน มันเป็นโรคที่แพร่ระบาดเร็ว ไม่นานคนในเมืองก็จะเริ่มติดเชื้อปานมรณะ ถึงจะเป็นวิธีการที่โหดร้ายก็ตาม แต่ว่าเราไม่มีเวลาแล้ว ในเมื่ออยู่ในถิ่นของตระกูลศักดิ์สิทธิ์ คนในเมืองได้รับการรักษาทันแน่นอน นั่นใครน่ะ แถวบ่อน้ำมีคนน่าสงสัยยืนอยู่ด้วย รีบไปจากที่นี่กันเถอะ หมอนั่นดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ จงฟังให้ดีเจ้าหนู ข้าได้สาปบ่อน้ำแห่งนี้ไว้แล้ว ผู้ใดก็ตามที่ดื่มน้ำจากบ่อน้ำจะต้องตาย จำคำของข้าไว้ เหวอวิญญาณร้าย มีวิญญาณร้ายขึ้นมาจากบ่อน้ำ แง่ ฉันจะไม่มาใช้น้ำจากที่นี่อีกแล้ว แค่นี้คงทำให้พวกเด็กไม่มาใช้น้ำจากที่นี้แล้วมั้ง ฟึบ มีที่ตระกูลแห่งพิษลาเวียธานทิ้งไว้ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าต้องห้าม โรคปราณมรณะต้องเป็นฝีมือของตระกูลลาเวียนทานแน่นอน แต่เดิมตระกูลศักดิ์สิทธิ์กับตระกูลพิษมรณะก็ไม่ได้ถูกกันอยู่แล้ว เจอแบบนี้เข้าไปคงได้เปิดศึกกันแน่ การเตรียมการขั้นแรกเสร็จเรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ไปยังแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำมนต์ เอาล่ะ ถ้างั้นไปหานักบุญโดโลเรสเลยดีไหม